จากสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะ ร้านรวงต่างๆในเวียนนาก็เริ่มเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมทั้งร้าน Louis Vuitton ด้วย เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ นะคะ หนุ่ยชอบลาย Damier Azur นะคะกระเป๋าตังค์แล้วก็กระเป๋าโคเซตเอ่อเป็นรุ่นเก่าแล้วนะคะ
So it's really so sad, but
สี Damier Azur แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นลาย Damier Azur เหมือนกันก็คือรุ่น Cosette On Change นะคะ น่าจะมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ จะเป็นสายโซ่นะคะ ส่วนกระเป๋า Cosette นะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ ลายสีหวานมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ค่อยกลัวสกปรกนะคะ ใช้ลายนี้เลย แล้วก็ลาย Zoe Wallet นะคะ สีชมพู แล้วก็โรซาลี่ และอีกใบหนึ่งก็คือวิทอรินนะคะ นี่คือบรรยากาศรวมภายในร้านนะคะ หนุ่ยไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะกลัวพนักงานว่า ยังไงเราไปดูกันเลยว่าหนุ่ยช็อปอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนุ่ยก็ร้านวิ Louis Vuitton เนี่ยเพิ่งได้เปิดเป็นวันแรกเลย หลังจากเหตุการณ์โคโรนานะคะ หนุ่ยก็ได้ไปต่อแถวกับเขามาด้วยนะคะ แล้วก็เราก็มาดูกันนะคะว่าหนุ่ยเนี่ยซื้อกระเป๋าอะไรมานะคะ เกิดเพื่อนๆอยากรู้นะคะรอดูกันได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ถุงสีส้ม แล้วก็นี่แทนแทนใบนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ในถุงนี้ก็จะมีการ์ดนะคะ แล้วก็นำบัตรพนักงานนะคะ แล้วก็น้ำหอมแถมมาให้สามอันเลย น้ำหอมของตัวทดลองของ Louis Vuitton นะคะ สามอัน สามอันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกลิ่น มิลเลอเฟอร์นะคะ อ่านไม่ค่อยถูกนะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วก็คงคงเทรมัวนะคะ ได้มาสามอันให้เพื่อนไปอันหนึ่ง วันนี้ เอส เอ ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยนะคะว่าเป็นอะไรทาดา ลองดูสิคะว่าเพื่อนๆทายถูกกันหรือเปล่า ไม่ได้ไปนี่มา Alma บี บี นะคะ เป็นรุ่น Alma เนี่ยมีสองสไตล์ก็คือ Alma บี บี เอ่อ Alma เฉยๆที่เป็นใบใหญ่นะคะ กับ Alma บี บี แล้วก็มันจะมีหลายสีด้วยกัน มีลาย Damier นะคะ สีนี้ แล้วก็อีกลายหนึ่งก็คือลาย monogram นะคะ แต่รู้สึกว่าลาย monogram เนี่ย cowhide มันจะเป็นสีขาว น่าจะดูแลยากกว่านะคะ แล้วก็เคยเห็นแล้วว่าแบบว่าพอใช้ไปนานๆ cowhide ของลาย monogram เนี่ย สีมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มซึ่งเราไม่ชอบนะคะ เราคิดว่าลาย Damier เนี่ย ดูแลรักษาง่ายกว่านะคะ ขนาดนะคะเพื่อนๆก็ดูได้จากในเว็บไซต์เลยนะคะ เราก็จะมาเปิดดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงเข็มนี่มีกุญแจด้วยแล้วลูกกุญแจมันรู้สึกว่าลูกกุญแจมันจะอยู่ในนี้นะคะ มีลูกกุญแจให้สองดวงนะคะ เสียดายไม่ได้ทำ hot stamp เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลย คิดว่าถ้าเกิดใช้เนี่ย คงไม่ใช้กุญแจนะคะ เพราะว่าหนัก กระเป๋านะคะจะเป็นแคบๆหน่อย แล้วก็มันจะมีถุงให้สำหรับใส่ลูกกุญแจนะคะ แล้วก็มีสายนะคะ รู้สึกว่าลองสายใส่แล้วสายมันจะสั้นสำหรับเราหน่อยนะคะ เราสูงหนุ่ยเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ สายจะดูสั้นไปนิดนึง แต่สำหรับคนตัวเล็กหนุ่ยว่าโอเคเลย ข้างในก็จะมีเป็นการ์ดมาให้ทุกใบนะคะ Louis Vuitton จะมีไอ้ coated fabric cowhide leather trim นะคะ จะมีอยู่ในกระเป๋าหลุยทุกใบเลย แล้วก็จะมีบาร์โค้ดมาให้ Alma บี บี นะคะ ส่วนตัวเนี่ยเคยมีกระเป๋า Louis Vuitton Bandoulière รุ่นนี้ สีนี้นะคะ สี Damier เนี่ย แต่มีได้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขายไปนะคะ เพราะว่ามันหนัก แต่ใบนี้เนี่ยมันใบเล็กกว่า หวังว่าคงจะน้ำหนักไม่เยอะนะคะ ส่วนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเราจะใส่อะไรไปได้บ้างนะคะ นี่หนุ่ยลองเอากระเป๋ากุชชี่นะคะ กุชชี่ กุชชี่มามองนะคะ ใบรุ่น Camera Bag ใบใหญ่นะคะ ลองใส่ดู เดี๋ยวลองใส่กระเป๋าตังค์ใบนี้ก่อนนะคะ ใบขนาดสั้นนะคะ ลองใส่เข้าไปดูหนึ่งอันกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เจลล้างมือ disinfection นะคะ ลองใส่เข้าไปดู ลองใส่หมากฝรั่ง กล่องใหญ่นะคะ ลองดูซิว่ามันเข้าหรือเปล่า ลองใส่ หมากฝรั่งลงไป แล้วก็ยืมมือถือของลูกก่อนนะคะ ซัมซุงอะไรสักอย่างหนึ่ง ใส่เข้าไป เต็มแล้วค่ะ เพื่อนๆ ใบนี้เต็มแล้ว ลองปิดดู ดูว่าปิดลำบากหรือเปล่า รู้สึกแน่นๆนะคะ มันนูนขึ้นมา ไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ลองดู โอ้โห หนักมาก เออ หวังว่า จะใช้ได้นาน เดี๋ยวลองเอา ใบนี้ออก กระเป๋าตังค์ใบนี้ออก มาเปลี่ยนเป็น Louis Vuitton Zara แล้วกันนะคะ ลองดูซิว่า ใบยาวเนี่ย เราจะใส่แล้วเป็นยังไง นี่นะคะ Zara Wallet ใส่ Zara Wallet ลงไป เพิ่ม แล้วก็ มือถือ ยืมของลูกมาใส่ก่อน แน่น แน่น โอ้โห แน่นมาก โอเคค่ะ โอเคนะคะ ใส่ได้ กระเป๋าใบยาวก็ใส่ได้นะคะ เพื่อนๆ ส่วน ล็อกนะคะ เนยเอาออกค่ะ เพราะว่ามันหนักกระเป๋านะคะ เนยก็จะเอาออก เดี๋ยวมาดูกันว่า made in อะไร ตอนนี้นะคะ ราคาก็ขึ้นจากปีที่แล้วมา สามสิบ ยูโรนะคะ ตอนปีที่แล้วเนี่ยกะว่าจะซื้อตอนนั้นราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ ยูโรนะคะ แล้วก็ กระเป๋านะคะ หน่วยได้ made in France ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามายืนดูกันนะคะ หน่วยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ สะพายข้าง รู้สึกว่ามันลำบากจังเลย โอเค มันนูนๆหน่อย สะพายข้างนะคะ โอเคเลยอยู่ตรงระดับสะโพกมันก็ไม่ได้สั้นมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แจ็คเก็ตน่าจะ ดู สั้นกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดเราใส่แจ็คเก็ตตอนนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้ว สวยเลยค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็ถามหนุ่ยมาได้เลยนะคะ ยินดีตอบเลยค่ะ นั้นหนุ่ยลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ